ผิดข้อไหนคะ เนี่ยถ้ากลับไปดูในส่วนของ store นะคะ โอ้โห อันนี้วัตถุดิบเหรอเนี่ยทำไมสภาพของการจัดเก็บวัตถุดิบเนี่ย มันถึงน่ากลัวขนาดนี้ล่ะคะ เออ มันน่าที่จะไม่ FIFO ค่ะ มันไม่ชี้บ่งเลยค่ะ แล้วมันก็น่าที่จะเสื่อมสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าในส่วนของการถนอมรักษาผลิตภัณฑ์นะคะ วัตถุดิบหรือว่าสิ่งที่เป็นส่วนประกอบของกระบวนการผลิตเนี่ยอยู่ในสภาพแบบนี้นะคะ ผิดไปเลยจ้า ข้อ แปด แปด นะคะ แปด ห้า สี่ ค่ะ การถนอมรักษาค่ะ ก็ข้อกำหนดบอกว่าการถนอมรักษานะคะ ต้องอยู่ในสภาพที่สอดคล้องตรงตามความต้องการของตัวผลิตภัณฑ์ค่ะ แล้วก็ต้องมีการชี้บ่งด้วยนะคะ ต้องมีการถนอมรักษาด้วยนะคะ ต้องมีการกำหนดวิธีการเคลื่อนย้ายด้วยค่ะ ต้องมีทำในเรื่องของการทำ FIFO ค่ะ แล้วก็มีการดูแลไม่ให้มันเสื่อมสภาพนะคะ แต่ถ้าอยู่ในสภาพแบบนี้นะคะ ให้ผิดไปเลยค่ะ แปด ห้า สี่ ค่ะ ISO เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชันสองพันสิบห้า ค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ เอาไปประยุกต์ใช้ให้ถูกต้องตามระบบด้วยนะจ๊ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำระบบ ISO ค่ะ